สวัสดีค่ะมากินเย็นตาโฟกันนะคะ เย็นตาโฟเจ้าใหม่ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ เติม น้ำปลาก่อนจ้า เพื่อความอร่อยเติมน้ำปลาบะหมี่เย็น เป็นบะหมี่นะคะบะหมี่เย็นตาโฟค่ะ ให้แถมเล้ง นี่มันเป็น กระดูกแต่ติดเนื้อนะคะ มันเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะ ฉายาค่ะ ใส่ไม่ต้องเผ็ดเท่าไหร่นะคะดูน้ำดิ น้ำก็พอกินได้เนาะ เป็นเส้นหมี่นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเส้นหมี่ เผ็ดค่ะ นี่ค่ะ ไม่เอาเผ็ดมากหรอกค่ะเอาน้อยๆ กินกันเลยค่ะ ค่ะ อร่อยอร่อย บะหมี่ค่ะเหลือง มาอร่อยกันเลยนะคะใส่พริกไม่ต้องเยอะ นี่แมงกะพรุน ค่ะอร่อยจ้ะ อร่อยนะจ๊ะ มันร้อนหน่อยนะคะ เติมน้ำส้มหน่อยนะคะมันไม่ค่อยเปรี้ยว นี่เติมอีกนิดนึง มีเล้งค่ะเล้ง เล้งนะคะ มากินกันมากินกันนะจ๊ะ เติมไปนิดหนึ่งเปรี้ยวเลยทีนี้ แต่ละเจ้าร้านนะคะก็จะทำรสชาตินะคะไม่ค่อยเหมือนกันนะ บางเจ้าก็เข้มข้นบางเจ้าก็รสชาติแซ่บ อันนี้ก็พอดีพอดี ตรงบ้านจะเสียงดังหน่อยนะคะเขาซ่อมบ้าน แกะเนื้อกินนะคะแกะเนื้อเล้ง อร่อยจ้ะ มาอร่อยมาอร่อยจ้า ไปได้เลยนะคะกินแล้วหก อร่อยก็อร่อยนะครับ ไปก่อนนะคะ ใส่จะอร่อยมาก มากินกันได้นะคะแซ่บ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  นี่ค่ะอยากทิชชู่เรา เยอะ กำลังอร่อยเลยนะ จะกินเล้งซะหน่อย เนื้อมันติดนี่นะคะจะกินได้ยังไงเลยจ้ะ เล้งเล้งเล้ง เนื้อติดตรงนี้นะมันจะอร่อยนะ อร่อย แมงกะพรุน มีเลือดด้วย ก็พูดแต่เรื่องกินนั่นแหละค่ะ กินแต่ละชาติชวนชิมแต่ละร้านร้านไหนอร่อยก็ลองไปชวนชิม ถ้าไม่กินที่ร้านก็ซื้อมาที่บ้าน กระดูกนะคะเล้งเนี่ยนะคะมันจะติดนะคะเนื้อจะอยู่ข้างในนี่นะคะเนี่ยตรงนี้ เนี่ยที่เราเอาออกมา มันก็อร่อยนะคะ อร่อยไป ด้วยกัน น้ำก็เค็มข้น แล้วเราจะกินนะเนื้อต้องเล้งนี่ค่ะ เหลือแต่กระดูก แล้วก็เลาะไปให้หมด เลาะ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  แดดข้างนอกร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ฝนตกเปล่าไม่รู้นะคะ พอตกตอนเย็นก็จะตกแบบนี้แหละค่ะร้อนถ้าร้อนมากๆนะคะ ก็จะตก อร่อยสะใจ อร่อยสะใจนะคะ สดน้ำร้อนๆนี่ค่ะ สดน้ำร้อนๆอ่ะ กินอะไรต้องให้อร่อย ไอ้นี่ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งค่ะ ลูกชิ้นกุ้งแซ่บๆอร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมาก เผ็ด แต่ก็อร่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็จะขออนุญาตลงแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ จงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า